จ่อคืนชีพวังค้างคาวนะฮะอสังหาริมแม่น้ำระดับตำนานอายุเนี่ยเกิน 100 ปีเลยนะครับจะทำเป็นอะไรใครจะได้ไปเนี่ยนะฮะหรือว่าตรงนี้เนี่ยถูกแพงแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้คุยเรื่องของตำนานอสังหาอันหนึ่งนะฮะนั่นคือตัววังค้างคาวนั่นเองล่าสุดนี้นะครับกรมธนารักษ์เนี่ยได้มีการเปิดประมูลเช่าวังค้างคาวนะครับเป็นอาคารโบราณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับตำนานเนี่ยมียาวนานกว่า100 ปีเลยทีเดียวซึ่งเนื้อที่เนี่ยนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะฮะประมาณ3งาน29ตารางวาครับก็เรียกว่าเกือบจะถึง1ไร่นะแต่ทำเลเนี่ยค่อนข้างดีมากๆครับคืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงแถวคลองสานเลยครับหลายคนเนี่ยพอเห็นหน้าตาอสังหาริมทรัพย์นะครับจะดูบอกโอ้โหทำไมมันดูเก่าแก่ดูมันโทรมอะไรจะขนาดนั้นก็ไม่เก่ายังไงเลยครับอายุเกิน100ปีไปแล้วเดี๋ยวขอพูดเรื่องราวของวังค้างคาวก่อนนะครับที่นี่ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าถูกก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่5ครับโดยชื่อว่าวังค้างคาวเนี่ยนะฮะเป็นชื่อที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกกันนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับเขาชื่อว่าบ้านพระประเสริฐวานิชนะครับหรือว่าเจ้าสัวเขียวเหล่าประเสริฐนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เก่านั่นเองอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในการทำขนส่งค้าขายทำโกดงโกดังเก็บสินค้านะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเราเดินทางค้าขายกันผ่านทางน้ำผ่านทางเรือเป็นหลักนั่นเองซึ่งบ้านพระประเสริฐวานิชเนี่ยนะครับก็เป็นโกดังเก่านั่นเองเนี่ยที่เก็บสินค้าในอดีตครับอีกทั้งที่นี่ยังเคยถูกเช่านะครับเป็นสำนักงานแล้วก็เป็นโกดังสินค้าแล้วก็ท่าเรือส่งสินค้าอีกด้วยและในปี 2464 นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยถูกบริจาคนะฮะให้กระทรวงพระคลังมหาสมบัติครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นตรงกับทางกรมธนารักษ์นั่นเองนะฮะพอเวลาผ่านไปครับตัวเมืองเนี่ยมันไปขยายในฝั่งของถนนนะครับเครื่องบินรถไฟ รถไฟฟ้ากันมากขึ้นทำเลแม่น้ำเจ้าพระยาที่เคยเป็นเส้นทางหลักในการลำเลียงในการขนส่งเนี่ยนะครับก็ดูจะจืดจางลงไปนะฮะจะสังเกตได้ว่าแถวบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาคลองสานพวกนี้นะครับที่เคยแบบเป็นที่คึกคักแบบดั้งเดิมเลยก็เริ่มจะเสื่อมไป เกิดคลังเกิดโกดังร้างมากมายครับก็คือเมืองมันไปเจริญทางพวกสีลมอโศกตรงนั้นแทนพอเห็นภาพไหมฮะเพราะคนไปทางนั้นครับเมืองเติบโตตึกราบ้านช่องเกิดในฝั่งนั้นในฝั่งพระเจ้าพระยาเนี่ยก็เลยดูแห้งๆไปนั่นเองทำให้ในฝั่งของที่ดินตรงนี้เนี่ยนะครับถูกปล่อยทิ้งร้างด้วยเช่นเดียวกันนะฮะจึงมีค้างคาวเนี่ยมาอยู่เยอะนะครับชาวบ้านเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นวังของค้างคาวหรือว่าวังค้างคาวนั่นเองครับต่อมาในปี 2561 นี่นะครับกรมศิลปากรเนี่ยได้บรรจุบ้านพระประเสริฐวานิชหรือว่าวังค้างคาวตรงนี้นะครับให้เป็นโบราณสถานในเขตกรุงเทพมหานครครับและนี่คือเรื่องราวของวังค้างคาวในอดีตนะครับคำถามคือแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยจะมาปัดฝุ่นทำให้วังค้างคาวนี้คืนชีพกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะทำได้เหรอทำได้อย่างไรนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีเรื่องเชิงอนุรักษ์ค่อนข้างเยอะครับมีการปัดฝุ่นโครงการเก่าแก่มากมายนะครับเป็นแลนด์มาร์คเก่าแก่เนี่ยปัดฝุ่นเพื่อมาเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญครับเช่นแก่เอเชียทีคครับอย่างเอเชียทีคเนี่ยนะฮะก็เป็นโกดังเก่าๆนะครับในเครือของ TGC นะครับในเครือของคุณเจริญเนี่ยก็มาปัดฝุ่นทำเป็นเอเชียทีคเป็นแหล่งค้าขาย community mall เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นที่ดินริมแม่น้ำนี่นะครับเป็นที่ดินที่ค่อนข้างแพงแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญในหลายประเทศอยู่แล้วรวมถึงไทยเราด้วยซึ่งในช่วงหลังๆนี่นะครับก็มีโครงการมาเปิดแถวนี้มากมายครับได้แก่ตรงเอเชียทีคนะฮะอยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็มีตัวไอคอนสยามครับที่ก็มาเปิดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งธนนะครับอีกทั้งนะครับมีรถไฟฟ้าสายสีทองเนี่ยมาเปิดในบริเวณแถบนี้ด้วยนะครับการทำถนนหนทางก็ทำค่อนข้างดีก็ทำให้พื้นที่แถบนี้ที่เคยเป็นที่ร้างรกร้างเนี่ยนะครับกลับมาดูคึกคักอีกครั้งหนึ่งแต่ในมุมของการท่องเที่ยวในมุมของเชิงอนุรักษ์ในมุมของตัวโรงแรมครับหากพูดถึงเคสที่น่าสนใจนะครับก็คือของทาง AWC เนี่ยนะฮะก็เป็นบริษัทเครือของ TGC ก็คือเครือคุณเจริญเนี่ยนะครับถูกบริหารโดยบุตรสาวนะครับล่าสุดเนี่ยได้มีการทุ่มเงินกว่า 3,400 ล้านบาทครับเช่าตัวล้ง 1919 นะครับปั้นแลนด์มาร์คสุขภาพสากลครับล้ง 1919 นี่คืออะไรก็เป็นสถานที่เก่าแก่เชิงวัฒนธรรมอยู่ใกล้ริมแม่น้ำนะครับแล้วก็ถูกครอบครองโดยตระกูลหวังหลีตระกูลในอดีตเก่าแก่นั่นเองครับซึ่งอดีตนะครับก็เป็นท่าเรือกลไฟนะครับมีการทำสต็อกสินค้านะครับมีพื้นที่เนี่ยให้คนมาอาศัยอยู่ด้วยนะฮะซึ่งตัวอาคารเนี่ยออกแบบโดยใช้สถาปัตยกรรมของจีนในสมัยรัชกาลที่ 3 เลยทีเดียวและแน่นอนนะครับว่าเป็นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเชิงวัฒนธรรมอันนึงของประเทศไทยเลยครับแต่ต่อมานะครับเนื่องด้วยเหตุการณ์เรื่องของโควิด -19 นะฮะคนมาเที่ยวเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงไปครับก็มีนโยบายให้การปล่อยเช่านะครับในเครือของ AWC นั่นเองซึ่งในฝั่งของ AWC เนี่ยก็ค่อนข้างชอบอยู่แล้วนะครับหลังจากเหตุการณ์เอเชียทีคนะฮะที่ทำแบบว่าเอา โกดังเก่าริมแม่น้ำมาทำเป็นที่ท่องเที่ยวระดับโลกนะครับคนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเยอะฮะล้ง1919เนี่ยก็เรื่องราวคล้ายๆกันเลยครับสถาปัตยกรรมเนี่ยสวยงามเฟี้ยวฟ้าวมีเรื่องราวเป็นหลัก160กว่าปีอยู่แล้วนะครับจะใช้ตรงนี้เนี่ยนะครับมาสร้างเป็นโรงแรมริสคาร์ตันนะครับเปิดในปี 2570 นั่นเองนะครับก็เรียกว่าประมาณ 7 ปีต่อจากนี้นะครับก็เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับหาประวัติศาสตร์ที่ลึกล้ำของประเทศไทยของเราและถ้าดูแผนที่กันจริงๆนี่นะครับร้านล้ง 1919 เนี่ยนะฮะค่อนข้างนะใกล้กับวังค้างคาวมากๆเลยนะครับอีกทั้งนะครับยังใกล้กับตัว BTS คลองสานอีกด้วยนะครับเส้นสีทองนะทำให้ตัววังค้างคาวตรงนี้นะครับผมมองว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากล้ง 1919 นะครับทั้งเรื่องของความเป็นวัฒนธรรมอายุเป็นหลักร้อยกว่าปีนะครับมีเรื่องราวเชิงประวัติศาสตร์นะครับมีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างโดดเด่นทำเลดีใกล้ในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สำคัญนะครับกรมธนารักษ์เนี่ยเปิดประมูลที่ค่อนข้างราคาถูกเลยนะฮะถูกยังไงครับโดยเขาคิดเนี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณ 50,000 บาทนะครับแล้วก็ให้เช่าระยะยาวถึง 30 ปีครับคาดว่าจะได้ค่าธรรมเนียมนะครับไม่ต่ำกว่า 9,475,000 บาทเลยทีเดียวก็คือมีทั้งหนึ่งก็คือค่าธรรมเนียมนะครับก็คือประมาณ9 ล้าน 4นะต่อไปเนี่ยก็คือค่าเช่านะครับเดือนละ 50,000 ครับเอาจริงๆก็ไม่ได้แพงเลยสำหรับที่ตรงนี้นะครับที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เนื้อที่เกือบ1ไร่ครับถึงแม้พื้นที่วังค้างคาวเนี่ยจะค่อนข้างเล็กนะครับเพียงแค่ เกือบ1ไร่เท่านั้นนะฮะแต่ก็มีพื้นที่ใกล้เคียงของราชพัสดุด้วยนะครับมีทั้งที่ดินที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องของทางเข้าทางออกนะครับรวมถึงที่ดินเนี่ยที่มีถูกบุกรุกอีกด้วยนะถ้ามาเปิดให้เอกชนเช่าระยะยาวในพื้นที่ทั้งหมดนี้ของกรมธนารักษ์ตรงนี้นะครับจะได้ทำเงินเข้าสู่รัฐเนี่ยร่วม150ล้านบาทเลยทีเดียวฮะนั่นก็หมายความว่าหากรวมพื้นที่ของตัววังค้างคาวประมาณเกือบ1ไร่แล้วเนี่ยนะครับมีที่อื่นอีกโดยรอบแถวคลองสานในตรงนี้จะอาจกลายเป็นเวิ้งท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่า1คืออยู่ใกล้ล้ง1919นะครับเถิบไปหน่อยเนี่ยก็ไอคอนสยามแล้วนะครับก็เรียกว่าทำให้ที่ดินที่แบบส่งเสื่อมโทรมมานานนะครับเป็นเชิงประวัติศาสตร์ที่เอาจริงๆนะไม่ค่อยมีคน มาปลุกชุบชีวิตนะครับคนมันก็ไม่ค่อยเห็นค่ากันและถ้าทำได้จริงๆเนี่ยอาจจะทำให้โซนของคนไทยนะครับกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะฝั่งธนนั่นเองฮะต้องบอกว่าคนฝั่งธนเนี่ยโชคดีนะช่วงนี้เนี่ยโครงการใหญ่ๆเชิงท่องเที่ยวมาเยอะเม็ดเงินเนี่ยฟูสะพรั่งรวมถึงราคาที่ดินเนี่ยเติบโตสูงขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงนี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะฮะถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับล่าสุดนะครับผมมีสัมมนาแนวราบหมื่นล้านนะครับสร้างบ้านขายแบบบริษัทมหาชนครับคอร์สนี้เนี่ยถูกสอนโดยพี่เม้งนะครับประสบการณ์การทำงานสร้างโครงการกว่า 20 ปีผ่านมือมาแล้วหลักแสนล้านนะฮะถ้าใครสนใจสร้างบ้านขายเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้วอยากจะมีโครงการของตัวเองใครมีความฝันอยากทำโครงการบ้านหรือคนมีที่ดินเนี่ยอย่าเอาที่ดินมาทำจัดสรรทำโครงการเพิ่มมูลค่านะครับอันนี้ก็คือมาเรียนที่สัมมนานี้ได้เลยนะฮะ4วันเต็มๆนะอัดแน่นมากๆครับยังไงส่งรายละเอียดข้างล่างนี้สนใจกดคลิกมาได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ